สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจและสวัสดีสมาชิกกลุ่ม LINE @7Mscore ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปแบบนี้ก่อนเลยนะครับในช่วงนี้ฟุตบอลที่จะมาวิเคราะห์ก็คงจะมาเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับโดยเฉพาะไฮไลท์จะเป็นฟุตบอลเบลารุสที่ยังคงเตะกันเหมือนเดิมแล้วก็เตะแบบมีแฟนบอลเข้าสนามด้วยนะครับโดยวันอาทิตย์คืนนี้ก็มี3คู่เหมือนเดิมนะครับไปเริ่มที่คู่แรกเวลา1ทุ่มครับ FC Minsk จะเปิดบ้านเจอกับบาเต้บอริซอฟครับ FC Minsk เนี่ยมี6แต้มจากการชนะ2แพ้1นะครับเกมล่าสุดบุกแพ้เอนเนอร์เกติกมา0-2ครับตัวหลักเป็นโรมันกริโบสกี้นะครับวลาดิเมียร์คาวาซินสกี้ฝั่งของบาเต้บอริซอฟนะครับอดีตแชมป์15สมัยครับโอ้ออกสตาร์ทฤดูกาลนี้3นัดชนะ1แพ้2มี3คะแนนนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะลูกแบรสมา 1-0 นะครับตัวหลักสตานิสลาฟดรากันแนวรุกเป็นทอวิลลัมสันนะครับมักซิมสคาวิตฤดูกาลที่แล้วเจอกันเป็นบอลบ้านใครบ้านมันนะครับก่อนเกมบาเต้บุกมาเหนือกว่าด้วยเกรดความเป็นทีมใหญ่นะครับแต่อย่าลืมว่าบาเต้บริซอฟเนี่ยเพิ่งลงเล่นในฟุตบอลถ้วยกลางสัปดาห์นะครับบุกไปแพ้สลาเวียโมซีมาทำให้พักก็น้อยกว่านะครับดังนั้นการที่จะบุกมาชนะ FC มินก็ไม่ง่ายครับผมว่าวัดใจเจ้าถิ่น FC มินนะครับชั่วโมงนี้บาเต้ฟอร์มไม่ดีครับ FC มินจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในคืนวันนี้เชียร์เจ้าถิ่นนะครับ คู่ต่อมาเวลา3ทุ่มครับสโมเลวิชีทีมน้องใหม่ครับจะเปิดบ้านเจอกับชักตียอสโมเลวิชีมี4แต้มจากการชนะ1เสมอ1แพ้1นะครับเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับวีเทปไป 0-1 มีตัวหลักอย่างอนาทลายมาราคอฟนะครับวลานิสลาฟมัคคาเดมอฟเป็นตัวที่เด็ดฝั่งของชักติยอมีแค่แต้มเดียวนะครับจากการเสมอ1แพ้2ครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอเนมานกรอสโนมา 0-0 นะครับตัวหลักเป็นจอร์จี้เดียซามิเซ่แล้วก็อาเดรนลูลันคูครับ เจอกันมา3ครั้งปรากฏว่าชักติยอชนะรวดนะครับแต่ว่าอย่าลืมว่าฤดูกาลนี้ชักติยอฟอร์มแย่ครับเล่นมา3นัดมีแค่แต้มเดียวแถมเพิ่งลงเล่นในฟุตบอลถ้วยกลางสัปดาห์บุกแพ้ดินาโมเบรสมาด้วยทำให้พักก็น้อยกว่าครับผมมองว่าเป็นโอกาสที่ดีครับที่สโมเลวิชีมีโอกาสมีแต้มนะครับชักติยอบุกมาเหนือกว่าเชียร์เจ้าถิ่นสโมเลวิชีไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในคืนวันนี้นะครับปิดท้ายที่เวลา5ทุ่มครับดินาโมเบรสทีมแชมป์เก่าจะเปิดบ้านเจอกับอีสล็อกดินาโมเบรสเนี่ยมี4แต้มจากการชนะ1เสมอ1แพ้1นะครับเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับสลาเวียโมซีมา 1-2 ครับตัวหลักเป็นเซอร์เกย์คิริยักจอมทัพข้างหน้าเป็นอาเตมมิเลฟสกี้นะครับฝั่งของอีสล็อกมี6แต้มจากการชนะ2แพ้1ครับเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับสลูตมา 2-3 นะครับตัวหลักเป็นดิมิทรีโคมาลอฟสกี้แล้วก็โมโมยานาเซ่หัวหอกชาวกินีครับฤดูกาลที่แล้วดินาโมเบรสเปิดบ้านถล่ม 5-1 นะครับผมมองว่าทีมแชมป์เก่าน่าจะเน้นสุดๆในคืนวันนี้แล้วครับหลังจากได้กำลังใจมาจากฟุตบอลถ้วยกลางสัปดาห์แม้ว่าจะพักน้อยแต่ว่าเกมนี้เล่นในบ้านต่อเนื่องนะครับผมยังมองว่าดินาโมเบรสจัดหนักแน่ครับจะเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูเชียร์เจ้าถิ่นดินาโมเบรสนะครับ สรุป 3 ทีมคืนวันนี้ผมชอบเจ้าถิ่นหมดเลยครับ FC Minsk สโมเลวิชีและดินาโมเบลสครับ เหมือนเดิมนะครับ ฝากไว้ด้วยสำหรับ LINE แอดของเรา @7Mscore อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับ สวัสดีครับ